ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งค่ะที่ชอบติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องปากเรื่องท้องที่รัฐบาลหรือองค์กรต่างๆเนี่ยจะช่วยเหลือเรานะคะง่ายๆค่ะแค่เวลาคุณเข้ามาฟังคลิปของ Channel Mommy Tee News นะคะอยู่ข้างล่างคลิปนะคะให้คุณกดติดตามแล้วที่สำคัญต้องสั่นกระดิ่งนะคะเพราะจะได้อัปเดตข่าวสารเวลาที่มีข่าวใหม่ๆนะแค่นั้นง่ายๆข่าวสารทุกอย่างก็จะอยู่ในมือถือคุณแล้วค่ะ เคลียร์ให้ชัดคนละครึ่งประชาชน10ล้านคนต้องใช้เงิน 3,000 บาทในเฟสแรกให้หมดก่อนสิ้นเดือนธันวาคมหรือไม่เช็คที่นี่เลยค่ะ จากกรณีที่คนละครึ่งนะคะที่กระทรวงการคลังเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเฟส1ไปแล้วเกือบ10ล้านคนนะคะโดยประชาชนที่ได้รับสิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยต้องใช้เงินจำนวน 3,000 บาทให้หมดก่อนสิ้นเดือนธันวาคม63 ทำให้ผู้ได้สิทธิ์คนละครึ่งเนี่ยต่างเร่งจับจ่ายใช้สอยเงินกันคนละครึ่งเพราะกลัวโดนตัดใช่ไหมคะ ซึ่งจำนวน 3,000 นี้เป็น 3,000 ที่ได้รับจากภาครัฐนะคะก็เลยพากันเร่งใช้ให้หมดภายในสิ้นปีและข่าวที่ออกก่อนมานี้นะคะก็เป็นข่าวแบบนี้จริงๆนะคะเป็นข่าวว่าจะต้องใช้หมดภายในสิ้นปีไม่งั้นโดนตัดนะคะส่วนผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแม้จะร่วมลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งไม่ได้เพราะว่าได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วใช่ไหมคะแต่ก็สามารถสมัครเข้าร่วมในฐานะร้านค้าเพื่อขายของรับเงินจากโครงการคนละครึ่งได้ อันนี้น่าสนใจนะคะเพราะบางคนเนี่ยมัวแต่คิดว่าโอ๊ยเราอ่ะได้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปแล้วคนละครึ่งเราไม่ได้จริงๆไม่ใช่นะคะสำหรับคนไหนที่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะแล้วก็มีร้านค้าด้วยโอ้โหพุ่งไปเลยค่ะไปสมัครร้านค้าที่ร่วมรายการคนละครึ่งนะคะก็จะ ได้รับคนละครึ่งแบบในส่วนที่เป็นร้านค้าไปเลยค่ะ ส่วนการเปิดให้ลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส2จำนวน5ล้านสิทธิ์นะคะคลังเนี่ยจะเปิดลงทะเบียนได้หลังจากได้รับความเห็นชอบจากครม.เรียบร้อยแล้วส่วนคนที่ได้รับสิทธิ์เฟสแรกไปแล้วก็จะได้รับสิทธิ์เพิ่มวงเงินโดยไม่ต้องลงทะเบียนเพิ่มแต่อย่างใดเลยนะคะ สำหรับคนละครึ่งเฟส2มีรูปแบบการดำเนินการเช่นเดียวกับระยะแรกที่ภาครัฐจะร่วมจ่าย50%แต่ไม่เกิน150 บาทต่อคนต่อวันโดยมีรายละเอียดเพิ่มเติมดังนี้ค่ะ 1. การเปิดให้มีการลงทะเบียนรับสิทธิ์เพิ่มเติมอีก5ล้านคนโดยจะได้รับวงเงินคนละ 3,500 บาททั้งนี้ผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการคนละครึ่งระยะที่1จากการไม่ใช้สิทธิ์ในระยะเวลาที่กำหนดก็สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมคนละครึ่งเฟส2ได้นะคะโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคม64นี้ค่ะ แล้วก็จะมีการเพิ่มวงเงินผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่1อีกคนละ500บาทโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคม64และจะขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์มาตราระยะที่1ออกไปนะคะ ฟังนะคะสำหรับคน ระยะที่1เนี่ยที่ได้มีข่าวก่อนหน้านี้ว่าจะต้องใช้เงินให้หมดนะคะภายในวันที่31ธันวาคมตอนนี้เขา มีมาตรการเลื่อนไปขยายระยะเวลาให้นะคะ สามารถใช้ต่อไปได้จนถึง31มีนาคม64นี้ค่ะรายละเอียดข้อที่2นะคะได้เพิ่มวงเงินผู้ได้รับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งระยะที่1อีกคนละ500บาทคือตอนแรกได้ไปแล้ว 3,000 บาทใช่ไหมคะก็เพิ่มให้อีก500บาทโดยอัตโนมัตินะคะโดยสามารถใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่1มกราคมถึง31มีนาคม64และจะขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์มาตรการระยะที่1ออกไปจนถึงวันที่31มีนาคม64นี้ค่ะส่วนความคืบหน้าล่าสุดของโครงการคนละครึ่งนะคะณวันที่2ธันวาคม63นะคะมีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า 8.9 แสนร้านค้าและมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน9ล้านกว่าคนโดยมียอดการใช้จ่ายสะสมนะคะถึง 33,000 ล้านบาทแบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่ายนะคะ 17,000 ล้านบาทและภาครัฐร่วมจ่ายอีก 16,000 ล้านบาทยอดใช้จ่ายเฉลี่ย181 บาทต่อครั้งโดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายมากที่สุด5อันดับแรกก็คือกรุงเทพสงขลานครศรีธรรมราชชลบุรีและเชียงใหม่ตามลำดับก็คือจะเป็นเมืองใหญ่ๆนะคะที่ใช้จ่ายสูงสุดนะคะสำหรับผู้ประกอบการร้านค้าก็ยังคงสมัครเข้าร่วมโครงการได้อย่างต่อเนื่องเลยค่ะโอ้โหข่าวดีของเฟสแรกนะคะก็คือไม่ต้องรีบใช้เงินก็ได้เขาจะต่อไปให้จนถึง31มีนาคมนี้นะคะส่วนเฟสที่2ถ้าใครยังไม่ได้สมัครก็รอเตรียมจ่อไว้เลยวันที่16ธันวาคมนี้เขาจะเปิดให้ลงทะเบียนแล้วค่ะ ถ้าใครนะคะที่อยากฟังข่าวจริงกระชับเข้าใจง่ายแบบนี้นะคะง่ายๆค่ะเพียงแค่กดติดตามและสั่นกระดิ่งนะคะ Channel Mommy Tee News ไว้เลยนะคะจะได้ไม่พลาดทุกข่าวดีๆแบบนี้ค่ะ